สวัสดีค่ะทุกคนคะพบกับป้าจุ๊บ Channel คนกาฬสินธุ์คนเก่าคนเดิมค่ะ ก็มีเรื่องจะคุยกับคนลาวพี่น้องชาวลาวแล้วก็เพื่อนบ้านเนาะก็ถ้ามันเป็นความรู้ก็ฟังฟังไว้นะคะทุกคนมันไม่เสียหลายหรอกฟังไว้เนาะเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวคุณเนาะเพื่อเป็นประโยชน์กับหมู่เจ้าเนาะหนุ่มลาวสาวลาว พากันมาทำงานในเมืองไทยเมื่อวานป้าจุ๊บพูดไปแล้วว่าอ่าการกินอยู่ในเมืองไทยทำยังไงจะให้เหลือเก็บเยอะเงินหมายถึงเงินนะคะทุกคนหยาดเหงื่อแรงงานแรงกายของเราน่ะทำยังไงมันถึงจะเหลือเก็บเยอะ คุณก็พี่น้องลาวคนลาวเนาะหรือก็อ่าชาวเวียดนามพม่าเขมรก็แล้วแต่เนาะอ่าฟังไว้ก็ดีคือกันจ้ะป้าจุ๊บจะบอกว่า พอมาถึงเมืองไทยเนาะหาที่พัก หาที่พัก ไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มากมายหรอกอยู่รวมกัน ถ้าเป็นถ้าเป็นคนชาติเดียวกันนะ หา ถ้าที่ทำงานอยู่ใกล้เราเดินไปได้ก็เดินไป แต่ถ้ามันไกลหน่อย อยากจะเซฟเงินเนาะก็ซื้อจักรยาน ถ้าเราไม่อยากขึ้นรถเนาะในกรณีที่ไม่อยากนั่งรถเมล์รถไฟฟ้า ถ้าที่ทำงานไม่ไกลเกินไป ไม่อยากเดินก็ปั่นจักรยานเอานะคะทุกคน การกินอยู่ ทีนี้การกินอยู่ คนลาวหรือว่าเพื่อนบ้านเนาะเท่าที่ป้าจุ๊บเห็นนะ ได้สัมผัสมา ได้เคยไปนั่งกินข้าวกับเขาอ่ะ เขากินง่ายอยู่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นอ่าพี่น้องลาว คนลาวทั่วไปเนาะอ่าคนเขมร คนเวียด คนพม่าป้าจุ๊บที่ที่กล่าวมาเนี่ยป้าจุ๊บเคยได้ไปนั่งกินข้าวแล้วก็คุยกับเขา เพราะว่าเขามาทำงานที่เมืองไทยที่ประเทศไทยเราอยู่กรุงเทพนี่แหละจ้ะตรงที่ป้าจุ๊บไปทำงานนั่นแหละ ก็เลยได้ได้รู้ได้เห็นว่าเขาก็กินง่ายอยู่ง่าย เพราะว่าทุกคนต่างอยากจะเก็บเงินกลับไปใช้อยู่ที่บ้านเกิดของตัวเอง เขาก็พยายามประหยัดนะทุกคนประหยัดเงิน ด้วยการซื้อกับข้าวมาทำกินที่บ้านนะคะ ทุกคนไปจ่ายตลาดถ้าเรารู้ว่าตรงไหนเป็นตลาดตลาดที่ไหนใกล้เนาะแล้วมันพอที่จะซื้อหามาแช่ในตู้เย็นได้ หรือว่าถังแช่เนาะถ้าเรามีเนาะถังน็อกอะถังถังเขียวๆแดงๆอหย่างก็แล้วแต่เนาะท่านพี่น้องมีเด้อก็เอามาแช่ซื้อมาไว้หลายๆซื้อมากะว่ามื้อนึงซื้อมาครั้งนึงกินได้สองสามมื้ออันแต่กรณีนี่ต้องต้องหลายคนนะมันจึงจะคุ้มแล้วมันก็จะเหลือเงินเก็บหมู่เจ้าไปเฮ็ดงานมารับจ้างแต่ละมื้อมาแม่นบ่ล่ะก็แชร์กันออกร่วมเงินกัน แต่ละมื้อสิกินหยัง กินหยังกินหยังตกลงกัน คุยกันก่อนว่า เออเมนูนี้วันนี้เราจะกินอะไร อยากกินอันแกงปลาก็ไปซื้อปลา ซื้อ ซื้อมาเฮ็ดกินเองน่ะ ประหยัดได้หลายกว่าแล้วก็ห้องห้องเช่าหรือว่าบ้านเช่าก็อย่าอย่าเอาแพงหลาย ซื้อพัดลมอย่าไปอย่าไปเอาห้องแอร์คันอยากประหยัดเงินนะ อยู่กันหลายๆคนคันอยู่ผู้เดียวมันก็จะแพงอยู่กันหลายคนมันก็ อ่าเฉลี่ยกันออกซอยกันออกแชร์กันน่ะค่ะทุกคนมันก็จะ save ค่าเช่าบ้านได้ ในกรณีที่บ่มีแฟนเนาะบ่มีบ่มีคู่เนาะบ่มีคู่ชีวิตมานำแต่ว่าคันมีคู่ชีวิตมาก็ เช่าบ้านเป็นหลังอยู่กันอ่าที่มีห้องประมาณจักสามสี่ห้องจั่งซี้แหม ก็สิตกเดือนหนึ่งประมาณห้าหกพัน หมายถึงว่าบ้านหลังใหญ่เติบแหมแต่แต่ว่ามันก็ มันก็ save ได้หลายนะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ อันเรื่องการเช่าหม้องอยู่นี่ป้าจุ๊บอันบ่ได้ไป อันนี้มากมายหรอกก็แล้วแต่หมู่เจ้าจะหาเอาเด้อ การกินอยู่น่ะ บอกว่า กินง่ายอยู่ง่ายหมู่เจ้า อ่าสำหรับว่าคนคนเดียวเนาะผู้เดียวบ่มีคู่แม่นบ่ล่ะ ซื้ออิหยังกินก็แล้วดอกปิ้งไก่ข้าวเหนียวปิ้งปลาข้าวเหนียวจ้ำแจ่วแค่นั้นหมู่เจ้าก็กินได้แล้วอยู่ง่ายคือกันน่ะกับป้าจุ๊บป้าจุ๊บอะเป็นคนอีสานแม่นบ่ล่ะ รากเหง้าก็อาจจะอยู่ ฝั่งนั้นมา แต่บรรพบุรุษเนาะก็เลยมีการเว้าที่สำเนียงคล้ายๆหมู่เจ้า ก็กินง่ายอยู่ง่ายคือกัน ก็อยากบอกต่อเนาะว่าการ การที่เรามาเฮ็ดงานใน ในกรุงเทพหรือว่าเมืองใหญ่ๆอ่า ต่างๆของเมืองไทยเนาะของประเทศไทยน่ะหมู่เจ้าก็ save เอาตามที่ป้าจุ๊บบอกเนาะค่าน้ำค่าไฟ ร่วมกัน อย่าอยู่คันอยู่ผู้เดียวก็ หาห้องเช่าถูกๆแต่ว่าห้องเช่าถูกๆเดี๋ยวนี้ก็ จะบ่มีห้องนอนเด้ทุกคนห้องนอนบ่มีเด้ห้องน้ำในตัวก็อาจจะบ่มีอาจจะเป็นห้องน้ำรวม ก็ พยายามหาเบิ่งห้องห้องที่มันเป็นส่วนตัว ถึงจะบ่มีห้องก็อย่าแต่ว่าขอให้มีห้องน้ำอยู่ในตัวน่ะ มันจะดีกว่า อ่าห้องน้ำรวมเด้อทุกคน อันนี้ก็พิจารณาเอาเองค่ะ อันมันก็เป็น ข้อแนะนำจากป้าจุ๊บเนาะเพราะว่าป้าจุ๊บก็ บ่ได้คิดอิหยังกับหมู่เจ้าเนาะหวังดีนั่นแหละจ้าก็เลยอ่าออกมาเว้าให้ฟัง บางคนอาจจะบอกว่าเอ้อมาสาระแน <laughs> ก็ขอสาระแนแหน่เด้อจ้าเพื่อให้หมู่เจ้าได้เหลือเงินเก็บ อ่าพอได้ ไปจุนเจือครอบครัวทางลาวได้หลายๆเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อถึงจะสาระแนก็สาระแนในเรื่องดีๆจ้าบ่ได้ไปให้หมู่เจ้า อ่าตีลั่นฟันแทงกัน ก็ อิหยังก็อยากจะบอกเนาะด้วยความหวังดีจ้า เดี๋ยวสิบอกว่าหมู่เจ้า โดยเฉพาะพี่น้องชาวลาวเนาะคนลาว ได้เปรียบชาติอื่น ตรงใดคลิปหน้าป้าจุ๊บจะมาบอกเด้อคลิปนี้ป้าจุ๊บจะขอจบก่อนค่ะ อันนี้ก็เว้าให้เป็นแนวทางเด้อทุกคนพิจารณาเอาการใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ ไปเที่ยวห้างอยากไปก็ไป ช่วงนี้มันหนามันคันมันอากาศร้อนก็เหมาะอยู่ดอกกับการไปเที่ยวห้างคือเขาไปใส่แอร์อยู่ในห้างเขาเป็นบ่ล่ะ หลายคนก็นิยมไป เพราะว่าลดความร้อนได้จากการย่างเข้าห้าง อันนี้ก็แล้วแต่หมู่เจ้าจะไป อ่าจ่ายซื้อข้าวซื้อของอุดหนุนห้างเขาก็แล้วแต่อันนี้มันก็เป็นความสุขของหมู่เจ้าเนาะป้าจุ๊บก็ห้ามบ่ได้ดอก แต่ว่าเรื่องการกินอยู่ที่ป้าจุ๊บบอกนั่นล่ะคันมากันหลายๆคนก็ ไปซื้อแล้วมาเฮ็ดกินกันเองอยู่บ้าน มันจะประหยัดได้หลาย คันมาคนเดียว ก็กินง่ายอยู่ง่ายเนาะซื้อปิ้งไก่ข้าวเหนียว แค่นั้นก็แล้วแล้วแต่ละมื้อ คนที่เขามาเฮ็ดงานอีหลีแล้วเขาตั้งเป้าหมายแล้วเขามุ่งมั่นน่ะ เขาจะเฮ็ดจั่งซี้จ้า เขาจะบ่ เที่ยวอิเล็กเขกขะ อีหลีเด้อนี่ป้าจุ๊บเห็นหลายคนมาเขาเขาเป้าหมายเขาชัดเจน ว่าจะมาเฮ็ดงานเก็บเงินส่งให้ครอบครัวทั้ง ลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ้าของ ได้มีกินมีใช้เนี่ย เขาจะตั้งเป้าจั่งซี้กันนะเฮ็ดแล้วเขาก็เฮ็ดได้พร้อมนะ เท่าที่ป้าจุ๊บเห็นมา อ่าในกรุงเทพที่ป้าจุ๊บรู้จักนะ เอาละจ้าทุกคนก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับฟังเด้อคันมันเป็นประโยชน์กับหมู่เจ้าก็แชร์ออกไปให้อ่าพี่น้องหมู่เจ้าได้รู้เด้อสิได้เฮ็ดจั่งใดในการใช้ชีวิตในเมืองไทย เงินจะได้เหลือเก็บหลายๆก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับฟังรับชมเด้อก็ฟังได้หมดเด้อจ้าทั้งคนลาวคนไทยพม่าเวียดนามเขมรมาเลสิงคโปร์อิหยังก็แล้วแต่เด้อถ้าอยาก อยากเข้ามาเฮ็ดเงินอ่างานในเมืองไทยเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ